สาวข้องใจซื้อคอนโดไว้ ห้า ห้อง ห้า ปีไม่เคยเข้าอยู่กลับโดนเรียกเก็บค่าส่วนกลาง เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ เมื่อหญิงสาวผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่ง ได้มาขอคำปรึกษาเรื่องที่เธอนั้น ได้ซื้อคอนโดไว้ ห้า ห้อง แต่ไม่เข้ามา ห้า ปี พอเข้ามาอีกทีก็มีของวางอยู่ในห้อง แถมโดนเรียกเก็บค่าส่วนกลาง แบบนี้ต้องทำยังไง โดยสาวเจ้าของคลิปเล่าว่าขอคำปรึกษาค่ะ เราซื้อคอนโดไว้ ห้า ห้อง ห้า ปีไม่เคยเข้ามาดูเลย วันนี้เข้ามาดู มีของของออฟฟิศคอนโดเราอยู่ในห้องเรา เรายังไม่ได้โอนนะคะ เนื่องจากมีปัญหาบางอย่าง แต่ห้องคือเป็นของเราไม่ได้ผ่อนค่ะ แต่ว่าเขาเรียกเก็บค่าส่วนกลางเรามา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท รวมดอก เราควรไปต่อยังไงดี รวม ห้า ห้อง สองร้อยหกสิบ ตารางเมตร ดอกกับส่วนกลางเท่ากันเลย ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ตัวอย่างคอมเมนต์เช่น ค่าส่วนกลางเดือนละเท่าไหร่คะ คงต้องจ่ายตามจริงนะ ถึงหลักล้านก็ต้องจ่าย เคยมีคดีซื้อทิ้งไว้ จนบ้านโดนขายทอดตลาดไป ค้างส่วนกลางหลายสิบปี คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่โอนไม่ผ่อน ไม่จ่ายส่วนกลาง งงในงง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่างง ยังไม่ได้โอน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแปลกๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีแค่ไหนแล้วที่นิติไม่ฟ้องเอาห้องไปขายทอดตลาดคะ ห้าปีถือว่านานมากเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่แหละเขาถึงได้บอกว่าซื้อแล้วไม่อยู่ ต้องรีบหาคนมาเช่าต่อ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำสัญญาซื้อขายจ่ายเงินไปแล้ว แค่ยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อเรา ผมเข้าใจถูกไหม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคำว่าคอนโดในหนังสือจะระบุกรรมสิทธิ์ว่าเจ้าของร่วม แตกต่างจากบ้านเพราะมีโฉนด เวลาซื้อคอนโดแล้วรีบโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อเราทันที คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่ได้โอนแล้วห้องจะเป็นของเราได้อย่างไร คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเงินค่าส่วนกลางถ้าไม่ชำระจะเป็นเบี้ยปรับค่ะ ค้างชำระ หนึ่งถึงหก เดือน คิด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ค้างชำระตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าไม่จ่ายก็ฟ้องขายทอดตลาด ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ